โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวท่อ ซี บี อาร์ สามร้อย กันนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง Honda นะครับ ซี บี อาร์ 300cc นี่ก็เดินเบา เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ไหนๆก็ ฟังเสียงตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปฟังตัว สองร้อยห้าสิบ กันบ้าง ไป ไป สองร้อยห้าสิบ เป็นลิฟานะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี เดี๋ยวเสียงจะต่างกับเมื่อกี้ยังไง เดี๋ยวเราไปดู ก็เงียบกว่า เดี๋ยวข้างหลังอะจะฟังเสียงท่อดู ก็เดินเบาก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเบิ้ลก็ประมาณเมื่อกี้ ตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี คันนี้เป็นสีดำด้านนะครับ รอส่งลูกค้าก็จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ไว้ สตาร์ทก็ได้ให้มัน warm เครื่องไว้ ไปก็เดี๋ยวให้มัน warm เครื่องไว้ เดี๋ยวพาไปดูตัว หนึ่งพัน ซีซี กันบ้างครับ ว่าเสียงเป็นไง นี่ ตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ G ครับ ตัวตัวนี้เป็น พัน ซีซี โช้คก็ได้อยู่นะ ก็อันนี้เป็นโช้ค ธรรมดานะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนเอง ก็เดี๋ยว คลิปนี้เรามาฟังเสียงดีกว่า นี่ก็เป็นปุ่มปุ่มสตาร์ทนะนี่ ตรงสตาร์ท เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วก็สตาร์ทให้ดู เข้าฝั่งนู้นง่ายกว่า เวลาเข้าก็ เข้าท่าไหนเดี๋ยวเนี่ย อ่า มีเบรก มีคลัตช์ มีคันเร่งครับ คันเร่งก็ เร่งได้ทั้งตรงนี้แล้วก็เร่ งได้ทั้งมือเลยนะครับ ทำไว้สองแบบ แต่นี้ผมจะใช้คันเร่งมือนะนี่ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงดูพันซีซี ปิดกุญแจก่อน อันนี้ยังไม่ได้ต่อเป๊ะๆนะ สตาร์ท ติดแล้วเห็นไหมอันนี้เร่งมือเร่งมือ เดี๋ยวที่ต่อไปผมจะทำว่าสาเหตุทำไมถึงต้องใช้คันเร่งตรงนี้นะ เดี๋ยวไปฟังรอบเดินเบาข้างหลัง ตัวพันก็เสียงประมาณนี้นะครับ ก็ผมยังไม่ได้เบิ้ลเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวรบกวน โอเค แล้วก็มี ตัวพันก็มีตัวพันสองด้วยนะ พันสองก็มี ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคันนี้ด้วยครับพับจีเพราะว่า เดี๋ยวจะรีวิวเร็วๆนี้นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปทดลองวิ่งกัน โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ บาย